แสดงว่าโดเมนเช่น1 2 2 2ใช่ไหม1 2 2 2 3 3 4 4จบ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่1ไม่ใช่1ต่อ1เพราะว่า1ไปจับคู่กับ2 2ก็ไปจับคู่กับ2อันนี้ไม่ทั่วถึง ใช่ไหมไม่ใช่ทั่วถึง มันยังเหลือมันมีตัวเหลืออยู่ถ้าทั่วถึงคือเซตหลังครบ เซตหลังต้องครบโอเคเนาะเพราะฉะนั้นพอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็มาดู อ๋อเงื่อนไขแบบไหน เขาถามโจทย์เนี่ยโจทย์ข้อนี้ก็ถาม ว่ามันเป็นฟังก์ชันไหม แต่ก่อนเขามีสอบ มีสอบ แพทย์หนึ่งทุนหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอเนาะ เนี่ยข้อสอบ เขาถามว่ามันเป็นฟังก์ชันไหม โดเมนโอ้เช็คโดเมนเช็ค range เป็นฟังก์ชันได้เมื่อไหร่ เมื่อ x 1ตัวจับคู่กับ y ได้แค่ตัวเดียว ถ้า x 1ตัวจับคู่กับเอาใครจะมานั่งแทนค่า เราอยากหาโดเมนใช่ไหมเราเริ่มต้นมาหาโดเมนเลย หาไงครับ จัดการ เราจะมาหาโดเมน หาโดเมน R หลักการหาโดเมนทำไมครับ ทำไมครับ จัด y ในเทอมของ x จัด y ในเทอมของ x แปลว่า y เท่ากับ fx ใช่ไหม จัด y ในเทอมของ x เช่น y เท่ากับ 5x กำลังสองลบ 3x ลบ8ส่วนด้วย x กำลังสองลบ ลบ10ลบ 10x บวกกับ9แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้เราเรียกว่าเราจัด y ในเทอมของ x ใช่ไหมหรือ y เท่ากับ 3x ลบ5ส่วนด้วย 2x บวก3เราจัดรูปแบบนี้แบบนี้คือรูปที่ง่ายแบบนี้คือรูปที่ค่อนข้างหนักพอควรข้อสอบข้อนี้หนัก เราก็มาทันทีเลยเราเห็นทันทีเลยมันดันมีกำลังสอง ถ้าเห็น y กำลังสองขึ้นมาเมื่อไหร่จำไว้เลยเนาะ ถ้ามีพจน์ y กำลังสอง ถ้ามี y กำลังสองให้จัดในรูป ให้จัดในรูป y จัดในรูป ay ยกกำลังสอง บวกกับ by บวก c เท่ากับ0แล้ว y จะเท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a โดยที่ a b c มันจะมีพจน์ x เข้ามาเกี่ยวพัน ใช่ไหม พจน์ x เข้ามาเกี่ยวพันเป็นฟังก์ชันตรรกยะ แล้วก็มีเครื่องหมายรากโอ้สุดยอดเลยข้อนี้ ถ้าเห็นเครื่องหมายรากก็ต้องบอกว่าในรากต้องมากกว่า0ถ้าเป็นฟังก์ชันตรรกยะด้วยตัวส่วนตรงห้ามเป็น0แสดงว่า 2a จะต้องไม่เท่ากับ0นะ แล้วก็ b กำลังสองลบ 4ac จะต้อง มากกว่า0เป็น0ก็ได้ แต่ห้ามเป็นลบ ใช่ไหม พอบอกว่าห้ามเป็นลบเพราะฉะนั้นเราก็มาจัดดูฟอร์มมันก่อนสิเอ๊ะครูแล้วมันจะได้รูปไหนเราก็มาดู เรามาดูเนาะ โจทย์บอกว่าจาก x กำลังสอง y กำลังสองบวกกับ 100x กำลังสอง บวกกับ y กำลังสอง เท่ากับ 40xy ลบกับ100เราพยายามจัดในรูปแบบนี้ เราจะจัด ay กำลังสองบวก by บวก c เราก็จัด y กำลังสองอ๋อมี y กำลังสองไหมมี y กำลังสองเพราะฉะนั้นเอามาคู่กันซะก็กลายเป็นเราก็มาจับคู่กันเนาะ ชุดแรกก็จะเป็น x กำลังสอง y กำลังสองบวกกับ y กำลังสองชุดที่หนึ่งละ ชุดที่หนึ่ง ลบ 40xy ย้าย40มาก็กลายเป็นลบ 40xy ตัว 100x กำลังสองก็บวกกับ 100x กำลังสองลบ100ก็บวกกับ100เท่ากับ0ทีนี้ล่ะเราเขียน y ทันทีเลยมี y กำลังสองมาดึง y กำลังสองออกกลายเป็นอะไรครับ x กำลังสองบวก1คูณกับ y กำลังสอง ลบกับ 40x คูณกับ y บวกกับ บวกกับ บวกกับ100คูณกับ x กำลังสองบวกกับ1เท่ากับ0ใช่ไหมเอาอยู่ในรูปของสมการกำลังสองแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จัดการทันทีเลยเราเทียบกับอะไรครับเทียบกับ ay กำลังสอง บวกกับอะไรครับบวกกับ by บวกกับอะไรครับบวกกับ c เท่ากับ0เพราะฉะนั้น a เป็นเท่าไหร่ a เท่ากับเท่าไหร่ a ก็เป็น x กำลังสองอ๋อนี่ไง ใช่ไหม b ก็เป็นตัวนี้ c ก็เป็นตัวนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น a จึงเป็น x กำลังสองบวก1 b ก็เป็นลบ 40x b ก็เท่ากับลบ 40x c ก็จะเท่ากับ100คูณด้วย x กำลังสองบวกกับ1อ่ะ เราก็แทนสูตรทันทีเลย จากสูตรเลยครับจาก b เท่ากับลบ y โทษที จาก y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบกับ 4ac ส่วนด้วย 2a แทนค่าเข้าไปซะ จัดการแทนค่าเข้าไป y จึงเท่ากับ ลบ b คือลบลบเป็นบวกเป็น 40x ทันเนาะ 40x บวกลบ 40 ยกกำลังสองก็คือ square root ลบลบ เป็นบวก 40 คูณ 40 ได้ 1,600 x คูณ x ได้ x กำลังสองb กำลังสองไปแล้วเนาะ ลบกับอะไรครับลบกับ 4a a คืออะไรครับลบกับ 4 a คือ x กำลังสองบวก1 c คือ 100 คูณกับ x กำลังสองบวก1เหมือนกัน ส่วนด้วย 2a a คือ x กำลังสองบวก1ทันไหมไม่ทันตรงไหนรีบบอกครู เทียบสัมประสิทธิ์ได้เนาะ เข้าใจนะตรงเทียบสัมประสิทธิ์ ที่เหลือแทนค่า เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ทำข้างในรากให้เสร็จอ่ะจัดการข้างในรากให้มันเสร็จสิ จัดการข้างในรากให้เสร็จ เดี๋ยวครูเฉลย ข้างในรากทำให้เป็นผลสำเร็จ ผิดถูกไม่ว่าผิดเดี๋ยวค่อยแก้ เดี๋ยวครูเฉลยให้ ทำก่อน ปัญหาคือ4ลบ4คูณ100มันก็เป็นเท่าไหร่ครับลบ400ก่อนเนาะแล้วก็เป็น x กำลัง2บวก1คูณกับ x กำลัง2บวกกับ1มันก็คืออะไรครับมันก็คือลบ400คูณกับ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นลบ400หน้ากำลัง2ก็เป็นกำลัง4บวกกับ2หน้าหลังบวกกับหลังกำลัง2เพราะฉะนั้นเอาลบ400คูณเข้าไปก็จะกลายเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็นลบ 400x กำลัง4ลบ400เดี๋ยวอย่าเพิ่งคูณก็ได้เนาะ อย่าเพิ่งคูณเนาะ จัดตรงนี้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเราเห็น 1,600 อยู่ ใช่ไหม 1,600 อยู่ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราบอกว่า y ก็จะเท่ากับ 40x บวกลบ square root 1,600 ครูเอา 400 ออกมาซะเนาะ400 ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ40เนาะ ถูกไหม ใช่ไหม400 ตรงนี้ก็หายไปเหลืออะไรครับลบกับ ครูเอา400ออกมาเอา400ไปหารอันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลืออยู่ เฮ้ย เหลืออยู่เท่าไหร่ครับเหลืออยู่16สิเนาะ เอ้ย400ได้เท่าไหร่ครับ เหลือ4เหลือ4เนาะ4คูณ400ไม่ใช่40เดี๋ยวเป็น 40,000 อีก